ไฟต์นี้ได้ชื่อว่าเป็นไฟต์ที่บัวขาวนั้นเจ็บตัวมากที่สุด เป็นศึก Top King World Series ที่ประเทศฮ่องกงเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆพบกับคายาวดิซานิเยฟ นักชกชาวรัสเซีย ซึ่งทั้งคู่นั้นมีอายุห่างกัน 11 ปี และหลังจากที่เริ่มยกแรกได้เพียงไม่นาน คายาวก็ได้ฟันศอกใส่บัวขาวจนเลือดอาบทันที ถึงขนาดที่กรรมการต้องสั่งเบรกเพื่อให้แพทย์นั้นขึ้นมาดูอาการ และหลังจากที่แพทย์ได้อนุญาตให้แข่งขันต่อได้ ทั้งคู่ก็ได้ออกอาวุธใส่กันจนเลือดอาบเวที ซึ่งพอครบทั้ง 3 ยกนั้น กรรมการก็ได้ให้บัวขาวเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปในที่สุด และหลังจากที่จบการแข่งขัน ทั้งคู่ก็ได้ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลในทันที โดยบัวขาวนั้นต้องเย็บถึง 19 เข็ม ส่วนคายาวนั้นซี่โครงหักจนไม่สามารถชกในรอบชิงชนะเลิศได้ และต้องแพ้บายไปในที่สุด โดยในวันนี้เราจะไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันว่า พวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ได้ดูไฟต์นี้ โดยคอมเมนต์ท่านแรกได้บอกว่า นักสู้รัสเซียต่อสู้ได้ดีมาก เขาสมควรได้รับชัยชนะ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะคะมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า หลังจากที่จบการต่อสู้ นักสู้รัสเซียต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นการด่วน เนื่องจากมีซี่โครงหักและมีอาการบาดเจ็บภายในจำนวนมาก และที่สำคัญเขาต้องสละสิทธิ์การแข่งขันในรอบต่อไป และก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นเป็นเวลาหลายเดือน ส่วนบัวขาวนั้นก็มีแค่รอยบนหัวเขา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านั้น ท่านต่อมาบอกว่า แม้พวกเขาจะสู้กันจนเลือดท่วมเวที แต่พวกเขาก็ยังกอดกันเมื่อจบการแข่งขัน ช่างมีน้ำใจนักกีฬากันจริงๆ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะคะมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ใช่เลย พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กันเพราะว่าเกลียดชังกัน แต่มันคือกีฬา มันเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่สามารถขออะไรเพิ่มเติมได้จากนักสู้ทั้งสองคนนี้อีกแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า พลังของรัสเซียน่ากลัวมาก เขาน่าจะไปเล่น UFC เขาต้องเป็นแชมป์แน่ๆ ส่วนบัวขาวนั้นน่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจนประมาท นักชกรัสเซียจึงอาศัยประโยชน์จากความประมาทของบัวขาว บัวขาวจะต้องไม่ลืมแมตช์นี้แน่ๆ ท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันเป็นคนรัสเซีย แต่ฉันได้รับแรงบันดาลใจในการเรียนมวยไทยมาจากบัวขาว บัวขาวคือหนึ่งในนักมวยไทยที่เก่งที่สุด ฉันคิดว่าถ้าไม่ใช่ศอกของคายาว บัวขาวก็คงชนะไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าบัวขาวนั้นยังคงดีที่สุด ผู้ชนะที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่คนที่ชนะ แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ท่านต่อมาได้บอกว่า บัวขาวดูไม่ปกติ เขาต่อสู้ได้แตกต่างจากไฟต์อื่นๆที่ฉันเคยเห็นมา เขาดูมีอาการเหนื่อยล้าหรือไม่ก็มีอาการบาดเจ็บมาก่อนอย่างแน่นอน และความก้าวร้าวดุดันของเขาก็หายไปเยอะ แต่อย่างไรก็ตามคายาวก็เป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม ท่านต่อมาบอกว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่บัวขาวอยู่ใกล้กับคำว่าสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมานะครับได้บอกว่าบัวขาวต่อสู้ด้วยอาการบาดเจ็บที่หัว และคายาวก็พยายามที่จะทำให้บาดแผลนั้นเปิด โดยการเอานวมลากไปทั่วหัวในระหว่างที่มีการกอดกันสำหรับฉันบัวขาวเป็นผู้ชนะ และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า เขาพยายามสะกิดบาดแผลให้มีเลือดออกมามากขึ้นในระหว่างที่เขากอดกัน เพื่อให้เลือดไหลและทำให้ตาของบัวขาวนั้นมองไม่เห็น ฉันเชื่อว่าถ้าไม่ใช่เพราะเลือดที่ออกมารบกวนบัวขาว บัวขาวก็คงชนะไปแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้สึกว่ามวยไทยดีกว่า MMA แล้วก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า MMA เป็นการผสมผสานของทุกศิลปะการต่อสู้ ไม่มีกีฬาชนิดไหนที่เหนือกว่า MMA แล้วก็ได้มีอีกท่านนะครับมาสวนกับคอมเมนต์นี้ว่า ฉันดู MMA ทีไรฉันจะหลับทุกที พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่เพื่อนอนกอดกันบนพื้น มันไม่มีอะไรน่าเบื่อไปกว่า MMA อีกแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าสำหรับผู้ที่ไม่ทราบ หลังจากที่จบการต่อสู้ในครั้งนี้ บัวขาวต้องเดินออกไปพร้อมกับเย็บแผลที่ศีรษะของเขา ในขณะที่คายาวได้รับความเสียหายที่บริเวณท้องหนักมากจนเกินไปทำให้เขาต้องสละสิทธิ์ยอมแพ้ในรอบต่อไป ท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับว่า ฉันไม่เห็นคายาวเอามือแตะที่ซี่โครงหรือว่าแสดงอาการเจ็บปวดออกมาเลย และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบว่า นั่นเพราะอะดรีนาลีนของเขายังคงมากอยู่ในตอนนั้น แต่เมื่อร่างกายเริ่มเย็นลง เมื่อนั้นแหละความเจ็บปวดที่แท้จริงจะมาเยือน และถ้ามีต่ออีกสัก2ยกรัสเซียอาจจะถึงกับตายได้ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเป็นแฟนบัวขาว และมีความเคารพต่อบัวขาวเพิ่มมากขึ้นหลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้ เขายอมรับความพ่ายแพ้ของเขาอย่างสง่างามที่สุด มันเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และก็ได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ถ้านี่เป็นการต่อสู้ในชีวิตจริงและไม่ใช่กีฬา ฉันคิดว่าบัวขาวต้องล้มเขาได้อย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่า ในตอนแรกฉันคิดว่าคายาวจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่เขาได้ศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ฉันคิดว่าคายาวสมควรเป็นผู้ชนะ และฉันชอบที่พวกเขาแสดงความเคารพซึ่งกันและกันหลังจากที่จบการต่อสู้ ท่านต่อมาบอกว่าคายาวแข็งแกร่งมาก เขาสามารถจัดการกับพลังที่รุนแรงของบัวขาวได้ ส่วนใหญ่แล้วบัวขาวจะเป็นฝ่ายบุกและคอยกดดันให้อีกฝ่ายตั้งรับ แต่บัวขาวทำไม่ได้กับคายาว เพราะนอกจากเขาจะป้องกันการโจมตีของบัวขาวได้แล้ว เขายังสามารถตอบโต้กลับมาได้อีกด้วย ฉันไม่เคยเห็นใครที่สู้กับบัวขาวได้ดีขนาดนี้มาก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มวยไทยเป็นกีฬาที่ดีที่สุด สู้กันแทบตาย และสุดท้ายก็จบลงด้วยรอยยิ้ม ท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันได้ดูการต่อสู้ของบัวขาวมาหลายครั้ง ความคิดของฉันก็คือ ความแข็งแกร่งของบัวขาวนั้นอยู่ที่ร่างกายส่วนล่าง การเตะที่ทรงพลัง แต่หมัดของเขาไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น อาจจะเพราะร่างกายส่วนบนของเขานั้นแข็งเกินไป และส่วนใหญ่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ด้วยการเตะไม่ใช่ที่หมัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขายาวเป็นผู้ชนะที่แท้จริง เขาเริ่มต้นชกด้วยความถ่อมตัว และยิ่งชกไปเรื่อยๆ การโจมตีของเขาก็ยิ่งแม่นยำมากขึ้น มีศอกและหมัดให้เห็นตลอดทั้ง 3 ยก ส่วนบัวขาวนั้นถึงแม้เขาจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ประมาทมากจนเกินไป มันคือบทเรียนราคาแพงของบัวขาว ท่านต่อมาบอกว่า ขายาวเป็นหนึ่งในนักสู้เพียงไม่กี่คนที่มีความแข็งแกร่งพอๆกับบัวขาว นอกจากนี้เขายังสามารถป้องกันการโจมตีของบัวขาวได้ดีมากอีกด้วย แต่ฉันรู้สึกประหลาดใจกับจิตวิญญาณในการต่อสู้ของนักมวยไทย เพราะมีไม่กี่คนหรอกที่เสียเลือดมากขนาดนั้นตั้งแต่ยกแรก แต่กลับยืนหยัดต่อสู้ได้จนครบทั้ง 3 ยก ท่านต่อมาได้บอกว่า บัวขาวมีหัวใจของแชมเปี้ยนตัวจริง และฉันรู้สึกเคารพเขามากกว่าเดิม การเป็นนักมวยที่ดีจะต้องไม่มีการล้มเลิกหรือยอมแพ้ และได้มีท่านหนึ่งนะครับมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า มวยไทยมีการฝึกฝนทั้งทางร่างกายและทางด้านจิตใจมาอย่างหนัก พอสามารถอดทนต่อความเสียหายทางร่างกายได้ และก็ไม่มีการยอมแพ้ แถมยังเดินหน้าโจมตีไปเรื่อยๆ ฉันเห็นการต่อสู้มาแล้วหลายครั้ง แต่นี่เป็นการต่อสู้ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา มวยไทยไม่ใช่เรื่องล้อเล่น มวยไทยคือของจริง ท่านต่อมาบอกว่าเลือดของบัวขาวนั้นบดบังการมองเห็นของเขาทำให้ปฏิกิริยาของเขาล่าช้า แม้ไม่กี่วินาทีก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเป็นนักสู้ที่น่าเหลือเชื่ออยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูเหมือนว่าประเพณีของมวยไทยมักจะมีเสียงดนตรีในขณะที่ต่อสู้ ซึ่งมันเป็นเสียงที่ฟังแล้วสยองมาก ท่านต่อมาได้บอกว่าที่ขายาวชนะเพราะมีการใช้ศอกมาก ไม่รู้ว่าทำไมบัวขาวถึงไม่ใช้บ้าง อาจเป็นการแสดงความเคารพหรือว่าไม่อยากทำเพราะถ้าหากคนไทยใช้ศอกแล้ว พลังการโจมตีมันจะแตกต่างกับที่ชาวต่างชาติใช้อย่างแน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามวยไทยนั้นน่ากลัวมากขนาดไหน ท่านต่อมาบอกว่า บัวขาวคือนักชกในดวงใจของฉัน แต่สำหรับไฟนี้ฉันเห็นด้วยกับกรรมการ เราไม่ค่อยชินกับการที่เห็นบัวขาวแพ้ แต่อย่างไรก็ตามความแตกต่างระหว่าง 10 ปีนั้นเห็นได้ชัด เขาแพ้ให้กับนักกีฬาที่อายุน้อยกว่า คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า ตามปกติแล้วประเทศในแถบเอเชียจะไม่ให้ชัยชนะแก่ชาวต่างชาติ แต่สำหรับไฟนี้ผู้ชนะคือชาวรัสเซีย และเป็นไปไม่ได้ที่บัวขาวจะเอาชนะ บัวขาวโชคดีที่รอดมาได้ เพราะตัวเขาอาบไปด้วยเลือดขนาดนั้น ท่านต่อมาบอกว่า พวกที่บอกว่า UFC นั้นดี นั่นเพราะเขายังไม่เคยเห็นการต่อสู้ในแบบที่แท้จริงของมวยไทย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นบัวขาวถูกโจมตีอย่างหนัก โดยปกติแล้วบัวขาวจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แบบง่ายดายเพราะพลังของเขานั้นมาจากนอกโลก ท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันเพิ่งเคยเห็นการแข่งขันแบบนี้ อาวุธศอกของมวยไทยทำไมมันช่างร้ายกาจจริงๆ ปกติแล้วฉันชอบดูฟุตบอล แต่ตอนนี้ฉันจะเริ่มดูมวยไทยแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าจริงๆแล้วควรยุติการต่อสู้ตั้งแต่ยกที่ 2 เพราะนักมวยไทยนั้นเสียเลือดมากเกินไป แต่พวกเขาไม่อยากให้นักมวยไทยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และพยายามเปลี่ยนแปลงชะตากรรม แต่ความจริงก็คือความจริง ท่านต่อมาได้บอกว่าไม่มีใครที่ชนะได้ตลอดไปแม้แต่บัวขาวเองก็ตาม แต่บัวขาวคือตำนาน แม้ว่าเขาจะแพ้ แต่ว่าเขาเป็นผู้ชนะสำหรับทุกคน และนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ โดยเขาได้บอกว่าสำหรับฉันแล้วบัวขาวชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ขายาวมีศอกที่แหลมคมในตอนแรก แต่แล้วทั้ง 3 ยกเขาก็ทำแต่แบบเดิม และก็โดนป้องกันได้หมด ในขณะที่บัวขาวก็โจมตีได้อย่างต่อเนื่องและเข้าเป้ามากกว่า อย่างไรก็ตามมารีแมตช์กันเถอะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับชาวต่างชาติ ที่ได้เห็นการชกที่เลือดท่วมเวทีขนาดนี้ บางคนกลัวว่าบัวขาวจะเป็นอันตราย ถึงกับบอกว่าควรยุติการชกได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าการชกจนเลือดท่วมเวทีแบบนี้ มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับมวยไทย โดยเฉพาะนักมวยไทยแทบทุกคนนั้นมีจิตวิญญาณแห่งนักสู้และความเป็นไทยอยู่ในตัว ถ้าต้องมายอมแพ้กันเพราะแผลแตกนี่แพ้น็อกซะยังดีกว่า และหลังจากที่จบแมตช์นี้ ชาวต่างชาติจำนวนมากก็ไม่ได้พูดถึงผลแพ้ชนะกันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะชมเรื่องใจสู้ของบัวขาวมากกว่า ว่าไม่มียอมแพ้ สู้จนนาทีสุดท้าย และตอนจบเกมก็กอดและยินดีให้กับชัยชนะของอีกฝ่าย เพราะแบบนี้แหละบัวขาวถึงเหมาะสมกับคำว่าตำนานที่แท้จริง สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ